สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะแต่ว่าลาวแรกนั้นไม่ทันนะครับก็คือลาวสามัคคีเนาะก็ต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็จะทันเป็นลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยที่ลงแนวทางช้านะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้ ติดธุระนะครับเนาะติดธุระแล้วลงแนวทางไม่ทันในช่องทาง YouTube นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมขอสรุปเมื่อวานนี้นะครับ ลาวสามัคคีผมให้ห้ากับหนึ่งนะครับพี่น้องผลที่ออกแปด แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับใครรูดที่แปดเข้าไปที่หนึ่ง แปด แปด หนึ่งเน้นๆนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้เก้ากับห้าผลที่ออกสี่ สาม เจ็ด แปด สี่นะครับอันนี้หลุดไปนะครับผม ลาว VIP ให้สองกับแปดผลที่ออกห้า สอง ห้า สาม ห้า แปดไม่มาใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สอง ห้านะครับ วันนี้แนวทางเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ทันแค่สองลาวนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยเสี่ยงโชคนะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้หกกับสองนะครับ รูดไปที่เลขสองนะครับผม สอง สาม สอง สี่ สอง แปด หก สาม หก สี่ หก แปด สามตัวหก สอง สี่นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม ส่วนลาว VIP ลาว VIP ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับรูดไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สามตัวนะครับสี่ ศูนย์ สามนะครับ ท่านใดที่รอติดตามนะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยว น่าจะเป็นรอบดึกๆนะครับเดี๋ยวผมลงให้นะครับ ไม่ใช่รัฐบาลไทยนะครับพูดผิดนะครับลาวพัฒนานะครับพี่เนาะลาวพัฒนาก่อนนะครับ ลาวพัฒนาก่อนค่อยไปรัฐบาลไทยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP นะครับท่านใดที่ชื่นชอบในตัวเน้นตัวเจาะนะครับค่ำคืนนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับพี่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ